Hi everyone, this is BossNoeul Tower. มาแล้ว นะฮะ你好こんにちは
こんにちは。
こんにちは 안녕하세요 안녕하세요
ชาเตีย
ชาเนีย宝贝
ที่รักค่ะ
ค่ะ
โนโนอื่นไม่นั้นดีกว่า
ทำไมจ๊ะ
โนอื่นโน
เรียกใครที่รัก
อื่น ไม่อันนั้นดีกว่า
โอ้ อะไรนะฮะ
ไม่อันนั้นน่ะ
ใช้ไม้อันนั้นไม้นั้น
ไม่อันนี้
อ๋อใช่ไหมนี้เสียงดังกว่า ใช่ไหมฮัลโหลลองดู test
ฮัลโหล
อ้าว
ฮัลโหล
ทดสอบ
ทดสอบเออ
อ้าวดีแล้วกันนะแรกอ่ะ
ค่อยๆเดี๋ยว
ยังไม่เปิด
ไม่ได้เปิดตัวเลย
อีกแล้วอ่ะเมื่อกี้เป็นมุก ไม่รู้อีกแล้วอ่ะ
ใช่
วันนี้เป็นไงบ้างครับเอ๊ะปั่นเพลงกันหรือเปล่าวันนี้
โอ้
ได้เล่นเพลงกันไหมฮะ
บอสปั่นยัง
นิดนึงฮะ จริงวะเนี่ย
ใช่
จริงวะเนี่ย
ติดเทรนโลกด้วยนะ
อะไรนะ
ติดเทรนโลกด้วย
เทรนโลกด้วย
ใช่
เทรนโลกเลยเหรอทำไม ทุกคนเก่งจังเลยครับ ขอบคุณนะครับ
หน้าเมื่อกี้ใหม่สิ
ขอบคุณนะครับ ตลก
จริง ไอ้คนนี้นี่ เราไปออกกำลังกายเถอะเหนื่อย
เออบอสจะปล่อยไปบอส เออ
อะไรจ๊ะ
บอส
เรื่อง
คันหัวเลย สวยจนคันหัว
พัดลมนี่ใช่เลยนะเมื่อกี้ผมเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเนาะที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้บวงสรวงเรื่อง The Boys
รอนานไหมจ๊ะ
World กันสักที
รอนานไหม
ใช่ ใครรอบ้างใครรอวันนี้บ้างใครรอบ้างใครรอบ้างใครรอวันนี้บ้าง
วันนี้ที่รอคอย
วันนี้ที่เรา
รอซีรีส์
รายการวันนี้ที่รอคอย
เดี๋ยวนะแป๊บ เราไม่เข้าใจเหรอ อ๋อ เออ รักพี่ครับ พี่เสือไม่ค่อยเข้าใจ
แกห่วงเกินอ่ะ เฮ้ยน้องมันไม่กล้าสู้ตาว่ะ
ผมเชื่อว่า
ได้ยังไง
อยู่ไม่ได้ค่ะวายอยู่ไม่ได้
เออ
แต่วายจะตายแล้ว
อ่า
ไม่มี
เฮ้ย
แล้วมันติดอะไรกันขนาดนั้นนะ
อ่ะ ชัว แน่นอนอยู่แล้ว แค่ไหน
จับแก้มคิด 1,000 ดอลลาร์
โอ้ โหดมากโหดครับ
เดี๋ยวจะส่งบิลไปที่บริษัท PRETZELLE นะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
อุ้ยนี่ไงมาแล้วเห็นไหม
The Boy Next Door ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ดูในปีนี้นะครับ
คนละการเวลา
ฝากด้วยนะครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
บอส
สสทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ทุกคนนะครับผมบนไม้บนมือสวัสดี
สวัสดีครับ
พูดดังๆหน่อยเขาไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
ดูหน้าเขาด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ แล้วพี่เยอะ มองไปซ้ายก็ร้านอาหารมองไปขวาก็ร้านอาหารตอนนี้หิวแน่
เฮ้ยเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ดีกว่าจริงๆเรื่องนี้เนาะเป็นอีกเรื่องที่รู้สึกว่าพวกเราสองคนเนี่ยท้าทายมากๆนะครับผม ไอ้บอลละเล่าเรื่องของเรื่องนี้สักนิดนึงแล้วกันบรรยากาศการเวิร์กช็อปดีกว่า บรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศการเวิร์กช็อปของเรานั้น
ใช่
ถามฉันใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเคบรรยากาศการเวิร์กช็อปของเรา
เรียกบรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างครับ
รู้ไงเขาจะรู้กับเธอไหมล่ะ
เราต้องถามเธอไง
อันนี้ผู้ชายเรียกเธอ ฉันรู้ไม่ถูกโอเค บรรยากาศการเวิร์กช็อปนะครับผมก็ จริงๆสนุกเพราะว่ามันเป็นการเวิร์กช็อปในรอบแบบว่า3 ปีเกือบ3 ปีเลยเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าแบบเหมือนกลับมา reset ใหม่ เหมือนแบบจริงๆเราเริ่ม จริงๆจริงๆเรากลับมาเริ่มใหม่จากศูนย์ไม่ใช่จากศูนย์เรียกว่าเหมือนแบบเรามาเรียน basic ใหม่แต่ว่า มันเป็นการที่แบบกลับมาเริ่มใหม่แล้วแบบพยายาม blend เข้าหากันพยายามจูนเข้าหากันซึ่งรู้สึกว่าทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วมากๆเลยครับผม
ใช่จริงๆมันมี moment บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่ด้วยกันมา แบบตลอดระยะเวลา3 ปีเนี่ยมันได้สร้าง moment ใหม่ขึ้นมาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเคมี
กวนมาก เดี๋ยวก็โดนหรอก
มันเป็นเคมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากๆซึ่งผมก็ตกใจเหมือนกันที่เหมือนเราทั้งคู่พยายามแบบ พยายามเขาเรียกว่าไงอะ มองหาแบบ
เดี๋ยว
อะไรการแสดงเหรอ
อะไรหรอนาย
ป่ากำลังจะบอกทุกคนไงว่าจริงๆเรื่องนี้ มันน่าสนใจมากๆ
ดูมันแสบแค่ไหนอะ
เพราะว่าในทาง acting อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราทั้งสองคนก็เหมือนได้มีประสบการณ์ ส่วนประกอบของว่า เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เห็นอะไรที่มันเข้มข้นมากกว่าเดิมครับ
จริงครับ
ใช่
ถูกต้องครับ
เป็น
อย่าดึงฉันสิ
ไม่ได้ลืมแต่ว่าในเรื่องเขาน่ารักมากเลยนะทรงผมกับหน้าม้าในรูปอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นตัว trailer แล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆชอบแต่ชอบหน้าเธอมากกว่า
ชอบไหมหน้าม้า
ให้เล่นมุก ให้เล่นมุกอะไรแบบนี้ตลอดเลยเราไม่ค่อยสันทัดด้วยเรื่องอะไรพวกนี้ ไม่แบบว่าชอบให้เราเฮ้ยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอถามหน่อยวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม ใครโดดงานมาหรือเปล่า มีใครโดดงานมาหรือเปล่า มีใครลางานมาหรือเปล่าดูเนี่ย หันไปหาพี่เลย ไม่มี หันไปหาไม่มีไม่มี Password
เอ่อ
อ๋อไม่ลางานแล้วลาออก
ไม่ต้องทำกันละลาเดียวที่ลาได้ อย่าเลย
เออ อย่าเลยค่ะแล้วใครจะมาแล้วใครจะมาโอ้ยโอ้
โอ้ยตัวหดเหลือ3 เซนครึ่งเลย
ตัวเล็กตัวน้อยอ้อนหม่ามีอ้อนหม่ามีแล้วหนึ่งกล่องแล้วหม่ามีครับ อ้อนหม่ามีแล้วอ้อนหม่ามีแล้วหม่ามีแล้วอ้อนหม่ามี อ้อนหมี
บะหมี่ครับ
อ๋อ
บะหมี่ครับ ไม่เอาละผมไม่
It's okay นะ <laughs> It's okay นะแล้วผมก็ นั่นแหละตั้งใจทำนะวันนี้ก็มาเจอกันนะผมมาเป็นกำลังใจเนาะบางคนมาตั้งแต่เช้ามืดเลยใช่ไหมครับมีใครมาตั้งแต่ ฟ้ายังไม่สว่างบ้างไหม
ครับ
โอ้ ทุกคนคือ
เอ่อ
<laughs>
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ นะครับผม ตื่นเช้าแล้ว อย่าลืมทานข้าวแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงออกเยอะ
อากาศจะเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่เปลี่ยนไปนะ อะไรนะขออีกรอบนึงสิ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลง แต่
อ้าวต่อให้ได้นะ
แต่เขาไม่เปลี่ยนไป
เหรอ
บอกทุกคนครับผมที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
เออ แล้วมันชอบช็อต feel ตลอด
เอ็กชิง
จริง
จริง อะไรนะ อะไรนะจ๊ะ
หน้าตาเจ้าชู้
อ่า อ่า ฮะ อะไรนะฮะ โอ้
เซ็ตโทรศัพท์มันยังไม่ได้สักทีเลย
หิวกันนะตอนนี้ ชิฟฟ่อนเป็นไงบ้างฮะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ ตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เออ3 วันแล้ว
ไม่โย
มาเรา
ไม่โย ครับ
ฟิล์มก็ไม่ได้เปลี่ยน
โอเค
แต่ฉันทำมันเพื่อ
ยังเขินบอสอยู่ไหม ตอนนี้มันสลับกันนะดิ
เฮ้ย giveaway อ่ะ
ตอนนี้เขาเขินผมนะพี่
ถึงเราเหรอ เป็นนางกระลอง น้องมาข้างหลังด้วย
วันนี้ นี่วันนี้เราจะมาแจกขนมกันด้วยนะนี่เตรียมมาให้ด้วยเดี๋ยววันนี้ไอติมอ่ะได้กินไหม
เฮ้ย ใครได้กินไอติมบ้างเมื่อเช้า
ใช่เมื่อวานได้กินไอศครีม Anyone ate ice cream? ไม่มีหรอไอศครีม
กินหนึ่งคำกับเมี่ยง
ไอศครีมโอเค
แล้วใครที่กินแล้วหวานไหมครับเมื่อเช้าน้องกินแล้วไม่หมดเหรอ หวานกว่าผมเหรอ
มาเดี๋ยวเราไล่แจก ฝั่งนี้ก่อนนะ
โยนเลยเหรอจ๊ะ
นนท์ค่ะโยนมาข้างหลังเลยค่ะ
ไม่น่าถึง
ไม่น่าพอ
ไปกลับบ้าน
ฮัลโหล ทำอะไรเมื่อกี้ก็ แจก ของไง
อ่าครับพี่โจ
แจกของแล้วของมันหมดก็เลยแจกเจี๊ยบต่อ
แจกเจี๊ยบ โอ้ยเจี๊ยบ
ใช่ครับอ๋อใครที่ไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับ
ยังไม่ได้เจี๊ยบเลยไหนเอาทำเจี๊ยบให้ดูสิ ไหนทำหน้าเจี๊ยบให้ดูก่อนเร็ว ไหนเจี๊ยบเจี๊ยบหน้าเจี๊ยบดิ
อ๋อ อ่า อะไรนะครับ ทำไมหล่อมาก
ทำไมหล่อมาก
ทำไมน่ารักมาก โอ้
เป็นปกติ
สวย จริงๆสวยมาก จริงๆสวยมาก นะฮะ สุดยอด โอเคครับเดี๋ยว <coughs> เอาใหม่โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะใช่ไหมวันนี้ที่มากันนะครับผมก็
ใช่
ขอบคุณนะครับอ๋อแล้วก็ขอบคุณที่มากันแล้วก็ขอขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิดผมด้วยเนาะที่วันที่ผ่านมาเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาวันนี้ก็ เดินทางปลอดภัย
ร้องด้วยกันป่ะล่ะร้องให้บอลด้วยกันป่ะล่ะ มาถือโอกาสนี้นะครับผม
ครับผม
โอเคครับขอบคุณสถานที่นะครับขอบคุณยูเนียนนะที่ให้เราจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผม
ใช่
ใช่เดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday to Boss ด้วยกันนะครับผมโอเค Let's do it together. Right. So 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อวยพรหน่อยอวยพร
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่นะครับ
ขอ5 X ก่อนไปได้ไหมนี่ ขอถ่ายรูปหน่อย บอส บอสเดินขอถ่ายรูปหน่อย
บอสขอถ่ายรูปก่อน
บอสบอส5 X บอส ขอถ่ายรูปหน่อย5 X 5 X
คู่กัน
คู่กันคู่กัน ทุกทางเลยนะ เออน่ารักอ่ะ เปลี่ยนท่าเลยดิ เปลี่ยนท่า
อยากให้แก้มชนกันอ่ะ